ฐานเรียนเชิญค่ะ
พร้อมกันค่ะ 5 4 3 2 1
เรียนเชิญทุกท่านแตะที่หน้าจอได้เลยค่ะ
ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษปี 2565 โครงการส่งเสริมช่องทางการตลาดและการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรสู่มาตรฐานค่ะ
ค่ะก็เสร็จสิ้นไปแล้วค่ะสำหรับพิธีการเปิดงานนะคะเรียนเชิญค่ะทุกท่านเลยร่วมถ่ายภาพตรงบริเวณด้านหน้าค่ะ แล้วก็เรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่าน
และก็บุคลิกภาพรวมไปถึงหลายๆท่านนะคะก็เป็นแฟนคลับ นะคะ ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่ชาวศรีสะเกษภาคภูมิใจเหลือเกินชั้นไหนเลยท่านตกตะลึงพลึงเพลิดในความยิ่งใหญ่ขนาดนี้เชิญชวนทุกท่านปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ และลำดับจากนี้ไปค่ะดิฉันค่อยขออนุญาตนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่อยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติด้วยการมอบของที่ระลึกนะคะ ให้แด่ท่านผู้มีเกียรติทั้ง6ท่านตามลำดับรายงานดังต่อไปนี้นะคะ ค่ะ จะเป็นการรบกวน ท่านผู้มีเกียรติ หรือไม่นะคะที่จะแสดงสัญลักษณ์ว่านี่ของเขาดีจริงๆเยี่ยมจริงๆค่ะ นะคะ อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษค่ะ1 2 3พร้อมๆกันค่ะ สุดยอดมากค่ะ นี่คือ wording นาทีทองนะคะโอกาสนี้ ด้วยความกรุณายิ่งค่ะท่านผู้ว่าราชการได้กรุณารับของที่ระลึกนะคะแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรี ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ใครขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กรุณานะคะด้วยความเมตตายิ่ง สำหรับชาวศรีสะเกษที่ภาคภูมิกัมพูชาค่ะ ค่ะ ให้ขอเรียนเชิญ ศรีสะเกษด้วยค่ะ เป็นมิตรภาพอันดีงามที่ชาวศรีสะเกษภาคภูมิใจยิ่งค่ะ ลำดับต่อไปดิฉันใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญ เรียนเชิญท่าน อะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ สุดยอดมากค่ะในโอกาสนี้ด้วยความเมตตายิ่งใครขอกราบขอบพระคุณนะ